สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูชุด10 นิ้วหลังเบาะนะฮะหลังเบาะก็มีคันนี้มีขยับเบาะนะลูกค้าอยากได้พลังเสียงเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูรายละเอียดงานติดตั้งครับ ขาดไม่ได้แล้วก็จะมีชุดฟิวหน้ารถพร้อมแท่นวางนะครับฟิวแยก2ตัวนะครับก็จะมีฟิวใหญ่นะแล้วก็ฟิวเสียงกลาง ฟิวใหญ่ก็ใช้กับแอมป์ กับ sub 2,000 วัตต์ RMS นะครับคันนี้ใช้ 2,000 วัตต์ ก็มีจุดเพิ่มใส่กาว ครบนะ
5 ธันวา 36.
คันนี้ประตูหน้าจะใส่เป็นรุ่น 8 นิ้ว แล้วก็ลำโพงเป็น Speaker Plus รุ่นปานแปรนะเป็นรุ่นพิเศษนะ ก็ให้เสียงกังวานชัดใส แล้วก็ดนตรีครบนะฮะ ก็ tweeter แล้วก็พร้อม spacer spacer รองเนี่ยผมใช้เป็นไม้อัดยางอย่างดีนะครับ ก็เป็นแนว สำหรับ แนวที่ฟังเพราะเลยครับ spacer เนี่ยจะมีผลในเรื่องเสียงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราใส่ใหญ่แล้วเสียงมันจะดีไม่ใช่นะครับ นอกจากลำโพงที่เสียงดีแล้วงานติดตั้งมันต้องเน้นด้วยนะครับ แล้วก็ tweeter รุ่นนี้นะครับ ถ้าลูกค้ารีบเนี่ยก็คือ ถ้าตำแหน่งที่เสียงดีแล้วก็ดูดีนะครับ ใช้คำว่าเสียงดีแล้วก็ดูดีนะครับ ก็เสียงแหลมเนี่ยผมจะแนะนำให้ ติดตั้งตรงนี้เลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ปั้นเสาก็ได้หลอก tweeter ตรงนี้ก็ได้ เพื่อให้เวลาฟังนอกรถให้มันเอียงออกมาทางนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาติดตั้งตรงนี้ดีกว่านะครับ หมายความว่าเวลาเราขับรถฟังก็เสียงดีด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆติดกันตรงนี้นะฮะ เวลา ปิดประตูฟังเนี่ย นะฮะมันจะไปชนเบาะนะครับ ก็ ติดตรงนี้ดีกว่านะก็มันตำแหน่งของมันเลยรุ่นนี้ก็จะดีหน่อย แต่ถ้าเอามีเวลาหน่อย นิดนึงก็ปั้นตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่ปั้นตรงนี้นะครับ ก็ปั้นตรงนี้ให้มันเอ็นออกมานี้ เขาเรียกว่ามีทิศทางในการเอียงหน่อยนะก็จะ แต่พอดีคันนี้ลูกค้ารีบเนาะลูกค้ามาจากระยอง ประตูหลังคันนี้ก็จะใช้เป็นลำโพง 6 นิ้ว Speaker Plus เหมือนกันรุ่นปากแต่มืดรุ่นเดียวกันเลยครับ แต่เป็นรุ่น 6 นิ้วเห็นว่าคันนี้ลูกค้า ไม่ได้เน้นประตูหลังเนาะก็จะไม่ได้เจาะเสียงแหลม ส่วน เสียงแหลมคันนี้จะอยู่ที่หน้าลำโพงของตัว 6 นิ้วเลยก็ทำเป็น tweeter เล็กนะ ก็ติดตั้งไว้ดังหน้าลำโพงมันดัดเหล็กรูไปนะฮะก็จะดูเรียบร้อยดี ไม่ต้องตัดเจาะอะไรนะครับ แล้วก็ส่วนชุดด้านหน้านะฮะด้านหน้าคันนี้จะใช้เป็นเครื่องเล่นเดิมๆนะ ส่วนเพื่อนๆจะถามว่าไอ้เรื่องเล่นเดิมๆมันแกะยังไงหน้ากากแกะยากไหมก็อันนี้แกะไม่เหมือน mu-x นะครับ ก็ลองไปดูใน EP 1ผมทำคลิปไว้แล้วนะวิธีแกะหน้ากากนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ก็แล้วก็จะมีงานติดตั้งก็จะมีชุดคอนโซลปีตรงนี้ นะครับให้เขาเปลี่ยนตรงนี้ให้ใหม่นะเป็นชุดตรงรุ่นของมันเลย แล้วก็มีติดตั้งปีตรงนี้ ไม่ต้องเจาะนะฮะถ้าเน้นประหยัดเนี่ยหมายความว่างบประหยัดก็จะต้องเจาะนะครับ เจาะเข้าไปข้างในนี้ติดปีติดตั้งได้ล่างนี้ แล้วก็ แต่ถ้าเพิ่มงบมาหน่อยหนึ่งก็ตรงนี้ก็จะได้ชุดคอนโซลปีมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจุดวัดโวลต์นะฮะ ก็สวิตช์ปิดเปิดนะตรงพอร์ต USB ก็จะมีตำแหน่งใส่เหมือนเดิมครบเลยนะครับปีก็จะอยู่ตรงนี้นะปรับสะดวกมือนะ ก็อันนี้ใช้กับเครื่องเล่นเดิมๆตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ เสียงดีค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ส่วน power amp ก็ติดตั้งไว้ใต้เบาะนะฮะ power amp กับซับ ตัวนี้จะใช้เป็น power amp 2,000 วัตต์ก็จะต้องติด ตั้งไว้ใต้เบาะอย่างนี้นะฮะก็จะมีที่ครอบสายให้กันเหยียบนะเพราะว่า power amp จะยาววางขวางไม่ได้แล้วนะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็น power ขับสีกลางนะฮะนี่ไฟเหลืองๆตัวนี้ก็จะเป็น4 channel AB นะครับ เสียงกลางชัดใสในสไตล์ของ AB อยู่แล้วนะครับ ก็ส่วนไฮไลท์ก็จะอยู่ที่เรื่องตู้นะครับ คันนี้จะเป็นตู้10 นิ้วขยับเบาะนะครับขยับเบาะเยอะไหมนะ ไม่ขยับได้ไหมไม่ขยับได้นะครับรถรุ่นนี้ก็ถ้าไม่ขยับเบาะเนี่ยก็จะไปใช้ เป็นตู้ไฟเบอร์ไปนะก็มีคลิปคราวที่แล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากขยับเบาะ แต่คันนี้ลูกค้าอยากได้พลังเสียงเพิ่มนะครับผมก็แนะนำลูกค้าไป ในงบเท่ากับตู้ไฟเบอร์เนี่ยคันนี้จะเป็นตู้ขยับเบาะขยับมาเยอะไหมนะองศาเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ก็องศาเดิมเลยคือหมายความขยับขึ้นมาอย่างนี้ทั้งแถวเลยไม่เอียงไม่ตั้งนะครับล็อกเดิมได้เหมือนเดิมเบาๆนะครับ ก็คันนี้จะขยับเบาะมา2 นิ้วนะ2 นิ้ว นี่ครับก็ ที่เหลือก็จะเป็นตำแหน่งเดิมหมดนะครับก็ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะไม่ล็อกนะครับแต่ว่า มันค่อนข้างแน่นไม่ดีดขึ้นแน่นอนเวลาวิ่งนะครับนี่จะไม่ล็อกแต่ก็จะมีจุดยึดเนี่ย จะเท่าเดิมทั้งหมดนะครับอยู่ในตำแหน่งคล้ายๆเดิมอ่ะเพียงแต่ว่าเลื่อนออกมา2 นิ้วนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังของตู้ก็จะมีการแดมการอะไรนี่ครบหมดเลยนะครับ ก็จะมีหูต่อด้านหลังนี่นะครับให้ดูที นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีนี่ครับเป็นตู้หลังเบาะ เป็นดอก10 นิ้วแม่เหล็ก180หนา25นะครับอันนี้ลูกค้าเน้นแรงเลยแล้วก็ใส่สเปค10 นิ้วหนา25 2ก้อนนะครับสบายๆใส่ได้แล้วก็จริงๆเนี่ยยื่นออกมาแค่2 นิ้วนะครับดูจากข้อต่อตัวนี้ แรงรับประกันว่าแรงเดี๋ยวผม test dB ให้ดูโอเคเดี๋ยวเรามาพามา test ความถี่กันครับว่าD-Max 2020 ขยับเบาะแล้วตู้10 นิ้วหลังเบาะนะครับขยับเบาะออกมาแล้ว ไหนๆก็ขยับเบาะลูกค้ายอมขยับเบาะแล้วนะครับก็ ความดังก็ต้องได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อันนี้เป็นคันแรกของผมนะครับสำหรับการขยับเบาะพูดถึงการขยับส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยขยับเบาะกันแต่ด้านคันนี้ลูกค้าแบบ อยากดังดีกว่าตู้ไฟเบอร์ให้เวลาทำ2 วันนะก็มีเวลาไล่ความถี่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า ความดังจะได้เท่าไหร่ตู้หลังเบาะนะครับ โอ้โหเจ๊ง งามไส้ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ แรงเป็นแนวไหนนะครับก็ ตู้เปิดยังไงก็คือตู้เปิดนะครับมันจะติดนุ่มนิดนึงนะครับติดนุ่มนิดนึง จะฟังแดนๆเลยได้ไหมแดนๆจ๋าๆเลยเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะต้องเลือกดอก กับตู้ให้ match กัน ดอกแอมตู้3อย่างนะให้ match กันเนี่ยก็จะทำงานเป็นตู้ dance ได้แต่ว่าเวลาฟังลูกทุ่งก็จะไม่ค่อยเพราะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตู้แนวนี้นะหมายความว่าตู้ทรงเนี้ยในรถรุ่นนี้ผมไล่ความถี่ไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าอยากได้ฟังเพลงแดนนะเพลงแดนก็บอกมาได้ครับอยากได้แนวไหนอยากได้เพลงลูกทุ่งอยากได้เล่นรถแห่ อยากได้แนว ดนตรีเล่นสดนะครับก็บอกได้ครับแต่เพียงแต่ว่ารถหนึ่งคันทำหมดทุกอย่างเลยไม่ได้นะครับต้อง fix ว่าจะเอา70เปิดเพลงอะไรเยอะ30เปิดเพลงอะไรน้อยอย่างนั้นนะครับส่วนคันนี้จะ ทำเป็นโทนแนวเสียงเนี่ยจะเป็นแนวผู้ใหญ่ลูกค้าผู้ใหญ่ฟังก็ลูกค้าจะฟังลูกทุ่งหมอลำนะครับ ก็จะมี เพลงลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์นะครับที่ผู้ใหญ่ก็ฟังกันอยู่นะครับ แล้วก็เพลงแดนซ์เนี่ยจะเอามาเปิดเป็นแนว EDM นะครับมาฝากสำหรับ เพื่อนๆถามเพื่ออาจจะถามว่ามันเปิดเพลงแดนซ์เพลง EDM ได้ไหมมันๆเติร์ดๆอะไรเงี้ย ก็เพื่อนๆก็ลองฟังกันดูนะครับ3แนวเพลงนะครับอันนี้เดี๋ยวเปิดให้ฟัง3แนวเพลงสั้นๆนะครับเพื่อนๆก็จับใจเอาจับประเด็นเอาว่าชอบโทนไหนมันไปได้ไหมนะครับแต่ถามว่าถ้าฟังแดนซ์ทำได้ไหมทำได้นะครับ ก็ให้ตู้มันทำงานอยู่ย่านประมาณ60ปลายๆถึง70กว่าๆเนี่ยมันก็เปิดแดนซ์มันๆแล้วครับ แต่ถ้าอันเนี้ยเปิด EDM เนี่ยค่อนข้างจะตืดเลยนะมันเลยสะใจ
เลิกมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดิน เพราะพี่จนต้อยต่ำถูกประนามยามหมิ่นว่าศักดิ์ศรีเพียงกาซ้ำมีค่าเพียงดิน มิวายทวินหวังจะบินเทียมหงส์ทอง เคยมองดอกฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้าจะมอง เพราะเจ้างามสง่าพี่ไม่กล้าแตะต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังเดือนลอยละล่องกระต่ายน้อยคอยมองไม่แคล้วต้องมองซบเศร้า เลิกแบ่งชั้นกันเถิดนา ลืมศักดินาเถิดน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ามารักเจ้ากาคนเก่าได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะค่าเราเพียง
นวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ ติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจ Facebook ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 ช่องทางทาง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ